สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เรื่องการงานค่ะ Three of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงการ present งานนะคะ งานขายงานเจรจาต่างๆ วันนี้นะคะ จะไปในทิศทางที่ดีมากนะคะ ได้รับความร่วมมือดีค่ะ เรื่องการเงิน The Fool ขึ้นมานะคะ มีโอกาสได้เงินเยอะ แต่ว่าก็มีโอกาสใช้ไปเยอะเหมือนกันค่ะ ได้ง่ายแล้วก็ใช้ง่ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของความรักค่ะ Four of Swords นะคะ คนโสดเนี่ยอาจจะนิ่งเงียบเลยค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะทบทวนความสัมพันธ์นะคะ ว่าเราจะมีแฟนดีหรือไม่มีแฟนดีนะคะ วันนี้ดูเก็บตัวนิดนึงค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Four of Swords นะคะ อยู่ในภาวะกลับไปคิดเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ภาวะอาจจะอยู่นิ่งๆอยู่ หรือว่าอาจจะดูเมินเฉยกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่กลับไปคิดค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ เรื่องการงาน Six of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาส ที่ได้รับความชื่นชมนะคะ มีโอกาสที่มีชื่อเสียงได้ค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ Six of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากแหล่งที่มาเดิมๆของคุณนะคะ ลูกค้าเก่า คนในวงสังคมเก่าๆ หรือพี่น้องค่ะ ก็มีโอกาสได้เงินแบบเกื้อกูลกันนะคะ ในส่วนของ คนที่เลือกไพ่กองที่ 2 เรื่องของความรัก Ten of Pentacles ขึ้นมาค่ะ วันนี้คุณเองมีโอกาสเจอกับคนธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ เป็นคนที่มีฐานะดูดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาไปถึงการมั่นหมายแต่งงานในอนาคตได้นะคะ คนที่มีโอกาสที่เป็นครอบครัวกันได้ค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Ten of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคู่ของคุณนะคะ จะสร้างความสุขความสำเร็จนะคะ จะอยู่ด้วยกันแล้วมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คนเรื่องของการงานเนี่ย ตัวของ Eight of Swords ขึ้นมาบ่งบอกถึงการที่เรามีมงลงค่ะ เราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์นะคะ อุปสรรคปัญหามีนะ แต่สุดท้ายเราจะฝ่าฟันจนสำเร็จค่ะ ในส่วนของการเงินค่ะ Two of Swords ขึ้นมาบ่งบอกถึงการลังเลสงสัย ยังไม่รู้ค่ะว่าทิศทางในเรื่องของการเงินไปทิศทางไหนนะคะ ขอให้กลับมาโฟกัสค่ะว่าเป้าหมายของเราเป็นอย่างไร แล้วก็จะสามารถแก้ไขได้ในที่สุดนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ Ace of Wands ขึ้นมานะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนรักนะคะ ที่เป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือเจอกันจากการทำงานก็เป็นไปได้ค่ะ ไปหยิบยื่นความรักอยู่กันก็มี passion ดีนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Ace of Wands บ่งบอกถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ คุณเองนะคะอาจจะขยับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ หรือหยิบยื่นสิ่งดีๆ หยิบยื่น passion ให้ต่อกันค่ะ ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้นะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ